ครับ สวัสดีนะนะนักตกปลาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็จะมารีวิวสาย พี อี อีกแล้วนะครับ ซึ่งสั่งมานี้ก็ในราคาหรือไม่ถึง สองร้อย ร้อยกว่าบาทนะครับ ครับ ก็เป็นยี่ห้อ JOF นะครับ เป็นถักเก้านะ ไม่รู้ดีไม่ดีไม่รู้เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกนะครับ ราคาไม่สูงนะ อันนี้เป็น พี อี ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็จะเอามาใส่กับ spinning นะครับ คัน สามขีดแปด นะครับเอาไว้ไปเคาะกระสูบนะ ที่จริงก็อยากจะใช้ ศูนย์จุดหก อะครับ แต่ว่าหมายที่จะไปตีเนี่ยมันเป็นแหนเยอะนะครับ ก็เลยเออเดี๋ยวเพิ่มหน้าตัดขึ้นมานิดนึงนะครับ เป็น ศูนย์จุดแปด หน้าตัดอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ ความยาว หนึ่งร้อย เมตรนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าข้างในเป็นไงครับ ขออนุญาตแกะเลยแล้วกัน สีจะเป็น multicolor ครับ เป็นเจ็ดสีนะครับ ดูก่อนว่าสัมผัสแรกนะครับ ที่สัมผัสสายนี่เป็นยังไงนะ ก็อย่างที่บอกครับมันเล็กนะครับ มันเล็กถักเก้านะด้วยหน้าตัดมันอาจจะถ้าเทียบกับยี่ห้อที่เป็นถักแปดอะมันอาจจะไม่เล็กเท่าหรอก เพราะด้วยการที่มันถักเก้ามันเก้าเส้นถักครับ มัน ควบคุมขนาดหน้าตัดค่อนข้างยากเพราะมันเก้าเส้นเนาะ ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็มีความนุ่มนะครับ นุ่ม ความแข็งกระด้างไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ต้องมา ดูว่าเวลาเราไปตีน้ำนานๆเนี่ยมันจะขุยง่ายไหมนะครับ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์จะไป test นะครับ มาลองดูนะครับ ในหนึ่งร้อยเมตรเราจะ ใส่รอกเบอร์ สองพัน เนี่ยได้กี่เมตร ผมคิดว่าใส่หมดเลยอะโอเคนะ เดี๋ยวขอขึ้นสายก่อนแล้วกันนะครับ คลิป test จะเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะแยกนะ ต้องเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับถึงจะว่างนะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นสายก่อนนะครับ มันไม่ใช่งานที่หนักมากนะครับ คืองานปลากระสูบอะ ไซส์แบบเป็นโลก็ได้ผมบอกเลยนะครับ สาย ศูนย์จุดแปด เนี่ย มันขึ้นกับเราว่าเราจะสู้กับมันยังไงนะครับ ครับทุกคน เรียบร้อยครับ หนึ่งร้อย เมตร บาย โอเค ใส่เข้าไป หนึ่งร้อย เมตรเลยครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะต่อสายหน้าสัก ยี่สิบ ปอนด์ก็พอนะ ใส่ shock lead ยี่สิบ ปอนด์ก็ เป็นแบบนี้นะครับ ครับ shock lead ก็จะ ความยาวก็จะ เหมือนกันนะ ก็จะยาวๆหน่อยนึงอะ สักเมตร ห้าสิบ ยิบก็จะใส่เบอร์เล็กๆนะครับ เบอร์ ศูนย์ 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 สาม ศูนย์นะ เพราะว่าใส่ใหญ่มากก็ action เหยื่อปลั๊กก็จะเสีย โอเคเรียบร้อยครับ หนึ่งร้อย เมตร ก็น่าจะแข็งแรงนะ เดี๋ยวคลิป test ค่อยไปดูกันนะครับ JOF นะครับ ถักเก้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ ก็ถือว่าเป็นคลิปแกะกล่องแล้วกันนะครับ ผมก็เพิ่งเคยซื้อมาใช้ ไม่รู้ว่าดีไม่ดียังไงนะครับ น้าๆหรือพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูคลิป เคยใช้ยี่ห้อนี้ดีไม่ดียังไงก็เม้นต์มาบอกด้วยแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ